โหยหาความรักความเมตตา
หลายท่านคงสงสัยกันว่า ทำไม ผมถึงทำหน้าที่โหยหาขนาดนี้ ผมจะเล่าให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่าคิมมี่ ได้พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อมวลมนุษยชาติแห่งวงการเกมไทย ทั้งวิธีการซื้อเกมแท้ กล่องสุ่มเกม การซื้อ Steam Wallet โดยไม่ใช้บัตรและบัญชี ซึ่งเขาก็สามารถช่วยเหลือน้องๆหลายต่อหลายคน ให้พบกับวิธีที่สามารถที่จะซื้อเกมแท้ได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งบัตรเครดิตหรือบัญชีธนาคาร แต่แล้วด้วยวิธีต่างๆที่เขาได้แนะนำไป ดันมีสิ่งที่ร้ายแรงตามมามากที่สุด นั่นก็คือ มีค่าธรรมเนียมอีกโอ้ย จัดผมกันผมว่าปัญหาตอนนี้ในการซื้อเกมแท้เนี่ยเราจะหาวิธีอะไรที่จะซื้อเกมแท้โดยไม่โดนหักค่าธรรมเนียมแต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยพยายามอย่างยิ่งเลยนะฮะที่อยากจะซื้อเกมแท้ซึ่งก็อยากจะเล่นเกมแท้ด้วยความภาคภูมิใจอย่างมากแต่มันทำยังไงล่ะวะคือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยฟังดูเหมือนจะไม่มีวิธีใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเรามีวิธีโว้ย และวิธีที่ทำให้เรานั้นสามารถซื้อเกมใน Steam ซื้อไอเทมในเกมต่างๆที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตบัญชีธนาคารและที่สำคัญไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นก็คือ TrueMoney Wallet ถามว่าทำไมถึงพูดขนาดนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ เราจะไม่มารีวิวกันแบบปกติแน่นอนนะครับแต่เราจะรีวิวกันด้วยวิธีสาระเร็ว intro มาครับสาระเร็ว สวัสดีสาวกเกมเนอร์ทั้งหลายพบกับผมคิมมี่มาแล้วจ้าเรามาในช่วงแบบพิเศษเราจะมาซื้อเกม Steam ผ่าน TrueMoney Wallet กันขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องสมัครมันก่อนนะครับซึ่งถามว่าสมัครยังไงลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วไปกดคลิกซะโอเคหลังจากที่เราสมัครกันได้เสร็จแล้ว Download Application มาในเครื่องมือถือสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อมานั่นก็คือการเติมเงินเข้าไปซึ่งวิธีการเติมเงินนั้นคุณก็สามารถที่จะเติมได้ผ่าน 7-Eleven ธนาคารตู้ ATM ตู้บุญเติมตู้ของทาง True อยู่แล้วล่าสุดสามารถใช้บัตร True Money ในการเติมเงินเข้าไปใน TrueMoney Wallet ได้แล้วโอเคขั้นตอนต่อไปให้เรานะครับเข้าไปที่คำว่าเติมมือถือและซื้อนะครับผมแล้วก็เลือกซื้อเกม Steam จะเห็นว่ามีซื้ออะไรหลายๆอย่างมากแต่กูจะซื้อเกม Steam ไงเข้าใจปะเสร็จแล้วคลิกเข้าไปเราเข้าไปที่เกม Steam ดูวิธีซื้อได้ซึ่งถ้าคุณดูตอนนี้เลยเนี่ยคุณก็คงไม่ต้องมานั่งดูคลิปผมใช่ไหมฮะเพราะเราจะซื้อให้คุณดูเองครับเราจะต้องสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมานะครับเขาเรียกว่า WeCard จะอยู่ตรงนี้นะครับเลือกเข้าไปนี่คือหน้าตาของ WeCard WeCard ก็คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อแทนบัตรเครดิตนั่นเองคุณสมบัติเหมือนบัตรเครดิตบัตรเดบิตทุกประการนั่นหมายความว่าไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเองครับโอ้โห ให้เรากดคำว่าสั่งซื้อบัตร WeCard ตรงนี้จะให้เราใส่ชื่อนามสกุลเข้าไปเดี๋ยวผมขอพิมพ์แป๊บหนึ่ง หลังจากที่เราพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ที่อยู่และก็ข้อมูลรายละเอียดต่อไปอันนี้ก็ขออีกแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นนะฮะเราก็ทำการสั่งซื้อบัตรไปนะครับเอาได้ง่ายๆว่ามันคือการลงทุนเราลงทุนไปเพียงแค่50 บาทเราก็จะได้สิ่งนี้มานะครับแน่ๆซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเติมเงินเข้าไปใน WeCard แล้ว300 บาทขั้นตอนต่อไปนะฮะให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Steam นั่นเองสิ่งที่เราจะทำต่อมานั่นก็คือการซื้อเกมมีเกมลดราคาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยิ่งใกล้ช่วงเทศกาลลดราคานี่บอกได้เลยครับว่า300 บาทนี่ร้านมาไรทีเดียว เกม Alan Wake นะครับผมลดลงไปเหลือ 55 บาท 90 สตางค์แม่เจ้าผมซื้อมันทั้งแฟรนไชส์เลยแล้วกัน add เข้าไปที่ cart นะครับตรงนี้ซื้อโอ้เกมนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมภาษามากหยิบใส่รถเข็นนะครับซื้อตอนนี้เราได้2เกมแล้วนะฮะเราจะทำการสั่งซื้อนะฮะสั่งซื้อให้ตัวเองสิฮะจะรออะไรคราวนี้ก็มาถึงหน้าขั้นตอนการชำระเงินนะครับซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องใช้บัตร WeCard เราจะต้องใส่ข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับบัตร WeCard ของเราใส่ลงไปในตรงนี้ เอาละฮะหลังจากที่เรากรอกรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วนะฮะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับไอแดมกดดำเนินการตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้ตรวจสอบอีกทีนึงนะกดยอมรับแล้วก็กดสั่งซื้อ เรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นยังไงครับเป็นยังไง ธรรมดาที่ไหนซื้อผ่าน TrueMoney Wallet ได้เว้ยไม่มีค่าธรรมเนียมเจ๋งปะล่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้คือการซื้อไอเทมในเกมสำหรับเกมที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับนั่นก็คือเกม
I play Pokemon Go.
ขั้นตอนแรกนะฮะเราจะต้องเข้าไปที่หน้าช็อปของเกมก่อนนะครับผมเราก็เลือกไอเทมที่เราจะซื้อนะฮะคลิกเสร็จปุ๊บพอมันเข้ามาที่หน้าตรงนี้นะฮะและเลือกไปที่วิธีการชำระเงินตรงนี้ให้เราเพิ่มบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเข้าไปใส่หมายเลขรหัสนะครับหลังจากนั้นเราก็ให้เลือกบัตรที่เราต้องการที่จะใช้เสร็จแล้วปุ๊บนะฮะเราก็จะเข้าสู่หน้านี้นะฮะให้เราทำการซื้อ ชำระเงินสำเร็จครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงได้ coin เพิ่มไหมครับดูนะครับฟึบ ธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหน เอาละฮะก่อนที่เราจะจากกันไปนะฮะวันนี้เรามีข่าวดีมาบอกนะครับจากสปอนเซอร์ของเราเพียงแค่คุณนะครับดาวน์โหลดและสมัคร Application TrueMoney Wallet วันนี้นะฮะก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Nintendo Switch จำนวน 20 รางวัลนะครับผมเข้าไปใน Application แล้วทำการกรอกโค้ดที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ โดยที่คุณสามารถกรอกโค้ดนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะฮะ นอกจาก Nintendo Switch แล้วนะครับ ทาง TrueMoney Wallet นะครับก็ยังมีการแจกไอเทมเสริมความเท่ พในวันที่ 31 พฤษภาคมอีกด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะสมัครหรือ Download Application TrueMoney Wallet นะฮะก็สามารถ Download ได้ใต้ description ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับผมสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมหรือตัว TrueMoney Wallet นะครับได้ที่เว็บไซต์ที่อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างเอาเป็นว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะฮะมันอยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดเข้าไปดูด้วยนะจ๊ะแล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามคิมมี่ครีเอทีฟได้นะครับมากันทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว bye bye สาวกเกรียนเนอร์และสาวกเกมเมอร์ทั้งหลาย bye เย้